Royal Kitchen ร้านอาหารจีนเก่าแก่ในย่านทองหล่อ ตอนนี้ร้านได้ย้ายมาอยู่ที่โรงแรม hotel Nikko ปากซอยทองหล่อ การเดินทางสะดวกมีที่จอดรถพร้อม เมนูอาหารยังคงมาตรฐานความอร่อยไว้เหมือนเดิม มีทั้งติ่มซำและอาหารจีนรสเด็ดให้เลือกสั่งกันได้หลากหลายเมนู แต่ติ่มซำจะมีเฉพาะในช่วงกลางวันเท่านั้นค่ะสำหรับครั้งนี้ตั้งใจมาทานเป็ดปักกิ่ง ซึ่งเป็ดปักกิ่งที่นี่จะมีโปรโมชั่นลดราคาอยู่เรื่อยๆนะคะ พนักงานจะมาแล่เป็ดอย่างชำนาญให้ดูที่โต๊ะ ได้หนังเป็ดที่กรอบดีมากและติดมันน้อย ส่วนเนื้อเลือกเอามาผัดเปรี้ยวหวานรสชาติเข้มข้นทานเพลิน ของหวานสั่งเป็นซาลาเปาลาวาไข่เค็ม แป้งนุ่มไส้เยิ้มๆ เวลาทานต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะไส้มาร้อนๆ อาจจะลวกปากได้ และยังมีพุทราจีนทอดร้อนๆ แป้งกรอบไส้หวานหอม พร้อมด้วยไอศครีมวานิลาโรยอัลมอนด์และสิ่วท้อ หรือซาลาเปารูปลูกท้อไส้ครีม ซึ่งจะได้รับเป็นพิเศษเมื่อมาทานในวันเกิดค่ะ